มาแล้วเจอกันกับแก๊งไดโนเสาร์จิ๋วของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้แก๊งไดโนเสาร์จิ๋วจะมาป่วนที่สนามฟุตบอล แก๊งไดโนเสาร์จิ๋วของเรา มีความอยากมาเล่นสนามฟุตบอลนะคะ มาเล่นหรือมาก่อกวนมาปีน โอ้โหตกไปแล้ว นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นไป อ่าไปโชว์ดีกว่าข้างบน นี่โอ้โหตัวตัวแรกยัง โอ้ขึ้นไปนั่งอย่างสูงเลยนี่ ตามมาเพื่อนๆขึ้นมาเล่นข้างบนกันข้างบนนี่โอ้โหเห็นข้างล่างได้อย่างชัดเจนเลยนะ อยู่ข้างบนเนี่ยตามมาตามมาโอ้โหไดโนเสาร์จิ๋วของเรายังเยอะมากเลยนี่แล้วก็มีไข่ด้วยนี่ใครเอาดอกไม้มาแอบซ่อนไข่ไว้ตรงนี้นะ โอ้โหตัวที่เหลืออยากขึ้นไปด้วยเหรอ ตามเจ้าจิ๋วสองตัวนั้นขึ้นไปเลย นี่ advance สุดขึ้นข้างบนเลยเหรอระวังตกนะ นี่จะตกจริงๆด้วยนี่ โอ้โหดูข้าเป็นตัวอย่างนะพวกเจ้าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาข้างบนกับข้าเลย นี่ ว้าวอย่างเท่เลย ชอบมาเล่นใช่ไหมขึ้นไปเลยถ้าพวกเจ้าสนุก นี่นี่นี่ อย่าตกลงมาก็แล้วกันนะมีสิทธิ์ อันตรายได้นะพวกเจ้าเนี่ย ส่วนที่เหลืออยากขึ้นกันไหม อุ้ยอันนี้ไปใกล้ๆเลยจะฟัก จะออกมาเป็นตัวกันแล้วนี่สองตัว แล้วก็นี่ส่วนที่เหลือนี่เลยเล่นกับดอกไม้ไปก่อนเลยนะพวกเจ้าอืมแล้วก็มีนายอำเภอวุฒิมาให้กำลังใจเราสัตว์ด้วยนี่เลย อันนี้โขดหิน นี่ทีเล็กมาอยู่ตรงโขดหินนะนี่เลยมาเลยมาเลย ว้าวอย่างเท่เลย แสมนี้อยากขึ้นข้างบนแล้วเหรอไปเลยไปขึ้นเลยนู่น วู้เท่สุดๆไปเลย มีการแอบมองข้างล่างด้วยนะ สงสัยละสิว่าทำไมไม่ขึ้นไปข้าขี้เกียจขึ้นนะสิดูตัวข้าด้วย อวบอ้วนขนาดนี้ใครจะไปขึ้นไว้ขออยู่ข้างล่างสบายสบายดีกว่า นี่เลย นี่นี่โหยังจิ๋วเลยนอน โอ้โหทำไมทุกตัวนอนอย่างขี้เกียจกันแบบนี้เนี่ย ดูจากพี่ไดโนเสาร์ตัวนี้ โอ้โห นอนอย่างสบายใจเฉิบเลย โอ้โห ส่วนแก๊งนี้ มาเล่นตรงสนามฟุตบอล มาดูสนามฟุตบอล ทำไมไม่หันไปดูสนามฟุตบอลล่ะ นี่หันไปทางนู้นเลย หันตูดให้ข้าเลย ว้าว ระวังกันด้วยนะ ตกนะ อันตรายนะ เห็นไหมเนี่ย ตัวหนึ่งตกไปแล้ว พี่แก๊งไดโนเสาร์ลากันไปก่อนนะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะ บ๊ายบาย